ที่โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล นายณัฐพลวิถี นายอำเภอเพ็ญเป็นประธานและเป็นสักขีพยาน ในการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล และวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวอุดรธานี ในการจัดทำโครงการจัดการศึกษาห้องเรียนอาชีพ ในสถานศึกษามัธยมศึกษา โดยมีนายอรรถชัยนันทวิจิตร นางสาวสุนทรพไทยจันทระ ผู้อำนวยการวิทยาลัยบริหารธุรกิจการท่องเที่ยวอุดรธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูอาจารย์ร่วมในงาน โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษา มีความรู้และมีทักษะด้านอาชีพ ในกลุ่มอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน เข้าถึงโลกอาชีพตามความถนัดและความสนใจ เสริมสร้างความรู้และทักษะด้านอาชีพ สอดคล้องกับตนเอง ตามความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวอุดรธานี กับโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล ในการพัฒนาการจัดการศึกษาวิชาชีพ การพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและบูรณาการในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน